Something exciting on this day.
ทุกวันนี้การออกกำลังกายด้วยการขี่จักรยานเป็นกิจกรรมที่เป็นที่นิยมไปทั่วโลก ประกอบกับภาวะโลกร้อนและความผันผวนของราคาพลังงาน โดยเฉพาะราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้น คนจึงหันมาใช้จักรยานเป็นพาหนะมากขึ้น เพราะประหยัดน้ำมันและไม่สร้างมลพิษ ในประเทศไทยเองก็มีการสร้างทางสำหรับจักรยานควบคู่ไปกับทางสำหรับรถยนต์มากขึ้น ทั้งในเขตเมืองใหญ่ๆ เช่นกรุงเทพมหานคร และเมืองท่องเที่ยวต่างๆ ไปจนถึงเมืองขนาดเล็กทั่วประเทศ การขี่จักรยานมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันส่วนเกินในร่างกาย ช่วยให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้น โดยที่ผู้ขี่จักรยานอย่างน้อย สามสิบ นาทีเป็นเวลา ห้า วันต่อสัปดาห์ จะมีโอกาสป่วยน้อยกว่าผู้ที่ไม่ออกกำลังกายเลย การขี่จักรยานยังช่วยให้ร่างกายลำเลียงออกซิเจน และสารอาหารได้ดีขึ้น ช่วยขับถ่ายสารพิษในร่างกาย และผลิตสารคอลลาเจน ที่ช่วยลดริ้วรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงการขี่จักรยานตอนเช้า ยังช่วยให้เราหลับลึกกว่าเดิมและลดปัญหาการนอนไม่หลับ มีงานวิจัยพบว่าหากขี่จักรยานตอนเช้าวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ร่างกายจะสามารถนอนหลับสนิทได้เร็วขึ้น หนึ่ง ชั่วโมง ดังนั้นเพื่อเชิญชวนให้คนออกมาขี่จักรยานมากขึ้น จึงมีการกำหนดให้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันออกไปขี่จักรยาน Go for a Ride Day ไม่ว่าจะเป็นการขี่จักรยานเพื่อออกกำลังกาย ขี่จักรยานเพื่อผ่อนคลายและเพลิดเพลิน ขี่จักรยานท่องเที่ยว หรือขี่จักรยานเพื่อเดินทางในชีวิตประจำวัน ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้น รู้ข้อดีของการขี่จักรยานแบบนี้แล้ว ลองให้เวลากับตัวเองสักวันละครึ่งชั่วโมง ออกไปขี่จักรยานกันครับ
On this day, sponsored by P T T.
เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน
กัน
T.